อ่ะคุณผู้ชมคิดถึง map นี้ไหมครับท่านผู้ชมครับ <laughs> คือเราไม่ได้เล่น map นี้มานานมากนะครับท่านผู้ชมครับก็ เอาอะไรของมันวะเนี่ยโอ้โหสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคือตอนนี้อะไรครับ พี่ยาม สวัสดีครับพี่ยาม คือแบบนี้เนี่ยคือ วันนี้นะผมจะมาถ่าย รถตัดอ้อยอัปเดตใหม่ครับผมนะท่านผู้ชมครับก็มันเป็น mod นะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาติดตามชมได้เลยครับท่านผู้ชมครับมา คือวิดีโอนี้ครับผมตอนแรกว่าผมว่าจะไม่ถ่ายนะผมแบบลังเลว่า จะถ่ายดีไหมจะถ่ายดีไหมมันก็อัพไปเยอะเดี๋ยวฤดูการตัดอ้อยปีหน้าค่อยถ่ายโอ้โห มันอีกไกลเกินครับผมไหนอะไหนๆเขาก็อัปเดตมาให้เราชมแล้วก็อัพใหม่กันเลยดีกว่าเอ้ยก็มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันคือรถเก่าคันนี้มันก็จะสภาพแบบนี้เลยใช่ไหมท่านผู้ชมสภาพนี่ไม่แต่งอะไรไม่ได้เลย มีเพิ่มแค่ข้างหลังเนี่ยมานะครับผมอย่างเดียวนะครับอย่างเดียวแค่นั้นจริงๆแล้วก็มีคันนี้นะครับผม ที่คันนี้มันอัปเดตใหม่ แล้วก็มันมีคันนึงก็คือคันนี้จะเป็นสีเขียวอย่างเดียวครับเปลี่ยนแค่สีเขียวกับดำนะครับ แต่ว่ามาในวันนี้เนี่ยเป็นมอดแท้เลยครับท่านผู้ชมครับ อัปเดตครับอันแรกครับผมเปลี่ยนใบแท็กครับท่านผู้ชมครับ ดูดิ ใบจากใบแท็กประมาณเท่าไหร่วะ30น่าจะอยู่30เซนเนาะ มาเป็นประมาณ ตีไปประมาณมันเท่ารถเกี่ยวเลยนะท่านผู้ชม ตีไปประมาณ70เซนครับท่านผู้ชมครับ70เซนเนาะหรือไม่ก็ประมาณ65นะครับ อันที่สองก็คือจะเป็นอัปเดตเป็นห้องเก๋งครับ ติดฟิล์มดำปึ๊ดดำปึ๊ดเปื๋อเลยครับผม อันที่สามก็จะเป็นเบอร์ครับท่านผู้ชมเบอร์1 2 3 4 5อ่ะ ก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ อ๋อไซเรนเหรอ อ๋อแผ่นอะไรวะเนี่ยอ๋อเป็นการติดฟิล์มเหรอ อ๋อเป็นการติดฟิล์มตรง นั่งขับ อันนี้จะเป็นอะไรวะเนี่ย อ่ะเหยียดไปเลยแล้วกันนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ของยี่ห้อรถ ก็ติดไปเถอะ อันนี้ก็จะเป็นพ่วงนะครับโอ้สามารถปรับได้2ระดับเลย เราระดับยาวแล้วกันเนาะ ทีนี้สีครับคือไฮไลท์เลยครับท่านผู้ชม มันมีสีเยอะมากครับท่านผู้ชมไล่ไปตั้งแต่สีแรกยันสีสุดท้ายสีที่ผมชอบนี่คือสีนี้เลยครับ โอ้สวยอ่ะ โอ้สวยมากเลยนะโอ้ดูอันนี้เทาด้านนะอันนี้เทาถ้าเงาเงามันจะเป็นแฉกๆนะท่านผู้ชม ถ้าสีเงามันจะเป็นแฉกๆเนาะ โคตรสวยอ่ะผมเอาคันนี้1คันนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เปลี่ยนได้ดีกว่าอันนี้เปลี่ยนสีอะไรอ่ะ สีของอะไรมะอ๋อพื้นภายในเหรอ อ๋อพื้นภายในครับเป็นสีแดงเลยโอ้โห สวยนะ แล้วก็เอาเป็นสี ฮะสีส้มสีแดงแม่งเปลี่ยนได้หมดอ่ะ โอ้โห ดูสีเขาอ่ะ จะเริ่มเข้มแล้วก็มาอ่อนๆนะครับท่านผู้ชม สวยนะ อันนี้แดงแบบแดงแดงแบบแดงไม่สวยอ่ะ แดงกากๆอ่ะแดงแดงไม่สวยแล้วอันนี้มันแดงแดงแบบ แดงมืดๆครับท่านผู้ชมดูดิ หรูหราไหม หรูหรามาห้าว เปลี่ยนได้เยอะมากสีทองยังมีอ่ะ ดูดิ เขียวมะนาวมีไหม นี่ไงเขียวมะนาวโอ้โห อ่ะเขียวนี้แล้วกันนะ แล้วก็สีแดงของสีเอกลักษณ์ของเขามาสักสีอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอัปเดตใหม่มีอะไรกันบ้างโอ้โห โอ้โหดำปึ๊ดปือเลยมืดตึ๊บเลยว่ะ เอาเฮ้ยน้ำมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ดู รถตัดอ้อยอัปเดตใหม่ครับอันแรกเลยครับผม แท็กครับใบแท็ก ใบแท็กใหญ่ขึ้นนะครับผม กว้างขึ้นไม่ใช่ใหญ่ขึ้นอ่ะกว้างขึ้นนะครับผม โอ้แล้วไฟมันดูดเกินสีไปด้วยนะเนี่ย สุดยอดเลยว่ะสีไหนสวยท่านผู้ชม โอ้ รถตัดอ้อยอัปเดตใหม่ครับท่านผู้ชมครับก็ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับมีอัปเดตประตูนะครับท่านผู้ชม ใช่ปะ หรือเปล่าวะ สามารถคลิกเมาส์ตรงกลางเพื่อเลื่อนอ๋อต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะ มีอัปเดตประตูนะครับนี่ภายในครับผม แต่ว่าการตัดอ้อยของเขาไม่รู้จะ เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่อันนี้ต้องลองนะครับผมเดี๋ยวจะลองในวิดีโอนี้เลยนะครับ ตัดอ้อยเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูให้ดูแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ โหสภาพ เอามันทุกคันเลย <laughs> โอ้เสียงดีนะ เสียงดีมากเสียงดีมาก ดูใบแท็กว่ะใบแท็กใหญ่ดีเนาะกว้างดีเนาะ กระจกมืดก็จริงครับแต่ว่าพอเข้ามาดูข้างในก็มองเห็นดีนะ เปิดประตูได้นะครับ นี่ เสียงอะไรมาครบหมดครับผม <laughs> มีเบิ้ลเครื่องโชว์ด้วยเว้ย โอ้ยสุดยอดสุดยอดท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปลอง เราไปลองสักหน่อยหนึ่งไหม นะครับผมเราไปเอาไปลองสักหน่อยหนึ่งดูไหมโหอัปเดตครับ ดีกว่าเดิมไหมท่านผู้ชมผมมองว่าดีกว่าเดิมนะมันเลือกสีได้หลากหลายรูปแบบนะครับผม แล้วก็ประตูก็สามารถเปิดได้นะครับแล้วก็ใบแท็กนะครับผม เสียงเฮ้ยผมรู้สึกว่าเสียงมันไม่เหมือนเดิมว่ะลองคันนี้ดูดิลองคันเดิมๆนะอันนี้คันเดิมๆนะ อันนี้ฟังเสียงจำแล้วจำไว้นะ จำไว้นะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงคันนี้มา อ๋อเหมือนกันเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าคันนั้นมันจะทุ่มกว่าแล้วบืดกว่า ไม่ต่างกันนะ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเอาคันสีดำไป สีเทาแล้วไม่ใช่สีดำ กระจกดำนะครับคันนั้นเจอกระจกใสปรับอะไรไม่ได้เลยครับผม นี่ เดี๋ยวเราไปลองแบบว่าอันนี้ดู sample ดู ลองแบบ ลองตัดดูสักหน่อยนึง ตัดตรงไหนดีวะเฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชม เราจะไปตัดตรงไหนกันดีวะเนี่ยฮะ ไปลองดูอันนี้ก็เป็นป่าอ้อยเนาะ เอ้ยไม่เป็นป่านี่เดี๋ยว มีแปลงนาเปล่าวะแถวเนี้ยมีแปลงนาเล็กๆปะเนี่ย ไม่มีเลยเหรอไม่เห็นมีหมูเลย <laughs> กระผัดผักไม่ใช่ผัดหมู ทำไมผมชอบถึงชอบพูดว่าไม่เห็นมีหมูอ่ะท่านผู้ชมนะ คุณผู้ชมเข้าใจไหมครับ ไม่เห็นมีหมูเลย แปลงนี้แหละแปลงนี้แปลงนี้เลยเดี๋ยวทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม แปลงใกล้ๆเรานี่แหละเพราะว่าเรามาเพื่อทดสอบเท่านั้นนะท่านผู้ชมแปลงที่18อ๋อนี่ไงนี่ไงมันมีอันนี้ด้วยนี่หว่า มันมีแปลงเล็กๆด้วยท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมพาไป ตัดแม่งแปลงนี้เลย เนี่ยวิ่งไปไม่ไกลหรอกไปเดี๋ยวลัดไปเลย ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลไปมันมีแปลงเล็กๆให้ทดสอบด้วย ถ้าเราเอา AI มาด้วยมันจะมาด้วยกับเราปะวะ นี่ครับโอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลยนะ ใบแท็กใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวจมครับท่านผู้ชม แต่ราคาเพิ่มนะราคาเพิ่มมากกว่าเดิมนะ เปิดประตูได้นะครับผม ตับจี้ตับจี้ตับจี้ตับ เปิดประตูได้โคตรดีครับผม ไม่สามารถปรับอะไรได้มากกว่านี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาเกี่ยว แปลงที่28แล้วกันเนาะ มีจอมอนิเตอร์นะครับผม สวยนะ ข้างล่างพื้นเหยียบสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผม แล้วพี่มาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ยลูกพี่ ฮะ มันสูงจังวะเฮ้ยเสียว เดี๋ยวลองมาตัดตรงนี้ดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมปลูกอ้อยก่อนนะโอเคนะโอเควันทูที่ตัดโอเคอ้อยเกิดแล้วฮ่าฮ่าอ้อยตัวเร็วชิบหายเลย <laughs> ตัวเร็วมากเลย มารถตัดอ้อยอัปเดตใหม่ครับมาดูกันว่าจะดีสักแค่ไหน อันดับแรกเอาอันนี้ลงเลยครับ โอเคครับผมเปิดไฟครับท่านผู้ชมครับเอาละครับ มาการตัดจะเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมเป๊ะครับผม โอ้ยตัดหญ้ามาด้วยนะ โอ้แต่เสียงแบบกระหึ่มมากเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้ดูการเป่าของเขาดิ โอ้ดูการดูดดิท่านผู้ชม ภายในก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เห็นไหมข้างในเขาก็จะหมุนนะครับ กระจกก็ดูได้นะครับผมแต่ปรับไม่ได้เนาะ อุ้ยชนโอ้ อ๋อโอ้นี่ยกขึ้นยกลงเห็นหมดเลยนะครับ เปิดไฟเห็นไหม เห็นหมดเลยนะเนี่ยข้างล่างเนี่ยดูมันดูดลงดิ โอ้โหสุดยอดสุดยอด โอ้สมแล้วที่เป็นรถตัดอ้อยนะครับผม ตัดใบไม้ได้ปะเนี่ย โอ้โหดูเขาหมุนดิ โอ้อ้อยจะลำเลียงไปใต้ท้องเราเลยนะ ใต้ที่เรานั่งเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอันนั้นเอ็นั่นหมุนดึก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 อยู่นะท่านผู้ชม หมุนดึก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 มีแต่อ้อยทั้งนั้นนะเนี่ย สุดยอดสุดยอด เสียงตึงๆตั้งๆก็ เงียบอยู่นะถือว่าเงียบอยู่นะแต่เสียงเครื่องก็ดังอยู่นะ ดูมันปั่นลงดิ โอ้สุดยอดสุดยอดท่านผู้ชม โอ้ยมีหนูบ่เนาะเนี่ยเนาะ <laughs> ตัดอ้อยใกล้ๆ เขาเรียกว่า ปลูกอ้อยใกล้บ้านเนี่ยมีหนูหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ตัดบ้านอะไรมันไม่ใช่รถเกี่ยวด้วยเนี่ย โอ้โหตัดไปกับรถเกี่ยวผมตอนแรกผมว่าจะตัดบนนะเมื่อกี้นะ ดูการหมุนครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่ครับดูการทำงานของเขานะครับ ใบอ้อยก็จะพ่นออกตรงนี้ครับผม โอ้มีเสียงสายพานด้วยท่านผู้ชม โอ้ พาไปดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวให้ AI ตัดเนาะให้ AI ตัด เอา AI ไม่ตัดเหรอเฮ้ย เนี่ยพวกสายพานน็อตอะไรหมุนนะครับเนี่ย ดูข้างในดิ โอ้ เหมือนเป็นโรงงานเคลื่อนที่เลยอ่ะท่านผู้ชมดูดิ เนี่ยใบแท็ก70 เซนนะครับตีไป roller 2 4 6 8 roller 8 ตัวนะครับโอ้ทำเป็น ช่วงล่างรถเกี่ยวได้เลยนะเนี่ยเนาะ ท่านผู้ชมสวยมากเลยอ่ะ โอ้ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับรถอ้อยนะครับโอ้อย่าเข้าไปใกล้นะตรงนี้อันตรายมากนะมันดูด เละหมดเลยครับ โอ้เนี่ยอันนี้ที่ตัดก็อยู่ตรงนี้นะครับผม ที่ตัดอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ด้วย สุดยอดสุดยอดท่านผู้ชม นี่ครับไฟครับผม ดีครับดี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 ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้ามันไม่ตัดยอดมันก็ไม่สามารถที่จะ ตัดได้นะครับ ดีดีแบบคล่องแคล่วว่องไวมากดูเวลาบุดเวลาบิดเวลาบิดเวลาหมุนอะไรเนี่ย ใบแท็ก ใหญ่มันก็ดีนะครับ ไว้ใช้กับ ใครที่เขาเรียกว่า กลุ่มคนลูกค้านะครับที่อยู่ตาม เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าดินหล่มๆดินทรายๆนะครับต้องเลือกแท็กใหญ่นะครับท่านผู้ชมต้องเลือกแท็กใหญ่แบบนี้ใครกลุ่มลูกค้าที่อยู่แบบมีอ้อยบนเขาอะไรเงี้ยก็เลือกแท็กเล็กไปนะครับผม ก็สามารถเลือกได้นะครับ ตามใจเราได้เลยนะครับผมแท็กใหญ่ก็จะ มันก็จะ พวกทรายๆเนี่ยพวกดินทรายดินโลมอะไรเงี้ยก็จะลุยได้ดีนะครับนี่ นะครับผมเจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับสำหรับรถอ้อยอัปเดตนะครับท่านผู้ชมรถตัดอ้อยอัปเดตเนาะอัปเดตใหม่สวยงามกว่าเดิมนะครับผม นี่ครับสวยงามมากเลยนะ สีเทาๆดำๆนะโอ้โหเข้มดุ ดุจริงๆครับผม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ